สวัสดีค่ะ พีพีลัคกี้ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาทำ คลิปในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ สิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ สิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ เงินเหรียญมาแล้วค่ะทุกคน เงินเหรียญมาแล้ว คุณ ช่วงนี้คุณอาจจะ ทำงานขยันทำงานเป็นพิเศษทำงานเก็บเงิน เพื่อที่จะ เพิ่มรายได้ ให้มีมากยิ่งขึ้น ขยันทำงานค่ะช่วงนี้ ปั่นงานกันน่าดูเลย แล้วเรามาดูอีกค่ะว่าสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ สิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ เป็นเรื่องของความ มอบสิ่งดีๆ หรือคุณอาจจะเจอใครสักคนที่มีอายุที่ค่อนข้างแตกต่างกัน ระหว่างการทำงานมีโอกาสที่จะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณยังโสดเนาะ คุณมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่ง ในระหว่างการทำงาน เขาคนนี้เป็นคนที่อาจจะมีอายุที่แตกต่างกัน ถ้าคุณไม่เด็กกว่าเขาก็เด็กกว่าคุณ แล้วไปดูอีกค่ะว่าสิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่คอยจับตา ดูคุณเป็นพิเศษก็ได้ค่ะในสิ่งที่คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณ กำลังพยายามอยู่ และคุณก็ เหมือนจะได้รับ สิ่ง หลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของ การทำงานอาจจะได้รับมอบหมาย หน้าที่ที่มัน เยอะขึ้น มากขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะ เจอคนที่เขามีความ ฉลาด ความเก่ง ความ ในหลายๆด้านเลย เขาเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ แล้วมาดูต่อค่ะว่าสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ สิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการ เริ่มต้นทำ สิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีที่มันไม่ รู้สึกว่า เราทำไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวแล้วก็อาจจะมีการลาออกหรืออาจจะมีการ ถ้าคุณทำงาน ในองค์กรอะไรคุณก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการ ลาออกหรือเปลี่ยนงานใหม่เลยก็ได้ค่ะ ถ้าคุณ เป็นเจ้าของกิจการหรืออะไร ก็เหมือนกันคุณก็อาจจะมีการ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นหรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการ ปรับเปลี่ยน ให้มันดียิ่งขึ้นจะจบกับสิ่งเก่าๆที่มัน ไม่ดีที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเค ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ก็จะอาจจะมีการ จบ กับคนที่ไม่ดีต่อใจคนที่ ทำให้เรารู้สึกแย่คนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากๆหักหลังแทงข้างหลังหรือว่า สิ่งที่ไม่ดีก็จะออกไปจาก คุณในเร็วๆนี้ค่ะแล้วเรามาดูอีกว่าสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ สิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนจบกับสิ่งเก่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่ คนก่อนหน้านี้ถ้าอาจ มีปัญหาการไม่เข้าใจกันทะเลาะมีปัญหา คนที่ เข้ากันไม่ได้ ก็อาจจะจบความสัมพันธ์ไป และถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ย้ายที่ทำงานโยกย้ายหรือ ทำอะไรก็ได้ค่ะที่ ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ